อย่าเพิ่งเกริ่นเลยครับ ไปฟังก่อนเลยนะครับ
หยุดชั่ว
เฮ้ย แกมาทำอะไรที่นี่ฟะ นี่มันถิ่นของข้า <laughs> ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้ อย่าช้า เดี๋ยวต้องร้องไห้ เฮ้อ ออกไปละหรอกนะ หรืออยากจะเสียวกลับไปล่ะ
เล่น
ครับผม อันนี้นะครับก็เป็น AI Studio นะครับจากทาง Google ที่หลายคนคุ้นเคยกันผมเองก็ต้องบอกว่า ก็เข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์ aistudio.google.com มาสร้างเสียงเพื่อใช้งานเป็นเหมือนกับหัวของหนังสือเสียงของเพื่อนสมาชิกความรู้จากทางบ้านบ้างอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของเขาเรียกว่า Single Audio Mode อยู่นะครับ ก็คือการที่เราจะทำเสียงแบบคนเดียวอ่ะซึ่งสิ่งที่พบใหม่ในช่วงนี้ที่เขาเปลี่ยนแปลงก็คือเรา Control Home ครับ
Button skip to main
เมื่อคุณเข้ามานะครับผมอันนี้ผมเดี๋ยวค่อยไปทวนว่าเข้ามาตรงนี้ยังไง แต่ว่ามาเรียนรู้กันก่อนเลยว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนใหม่เมื่อเข้ามาที่ Single Audio Mode เนี่ยครับผม Single Speaker ขออภัยครับ Single Speaker Mode คือผู้พูดแบบคนเดียวเนี่ย เมื่อ Control Home แล้วกดตัว E Echo
Clickable main landmark Style Instruction Edit Multi-line ออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนัง
จะเจอในส่วนของ Edit Box ตัวแรกเลยจะเป็นสไตล์นะครับผมก็คือรูปแบบที่เขาอยากให้เขาออกเป็นยังไงอย่างเช่น เราเคยทำไปให้ร้องเพลงใช่ไหมครับ เราเคยทำไปให้พูดเป็นเสียงคนเหนือคนอีสานคนใต้คนอะไรอย่างเงี้ยแบบพระเอกเกาหลีหรือจะพูดให้อ่อนนุ่มอ่อนหวาน เกรี้ยวกราดหรืออะไรแล้วแต่คุณอยากให้ลักษณะของการออกเสียงของเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้ Single Speaker Mode เนี่ยเขาแยกช่องนี้เหมือนกับในส่วนของเมนูที่เป็น multi ก็คือแบบ 2 คนคุยกันแล้วอ่ะเท่ากับช่องนี้คุณอยากให้เขามีลักษณะการออกเสียงเป็นอย่างไร อย่างผมช่องนี้ผม Space Bar เข้าไป ผมพิมพ์ว่า
ออ่านออกออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนัง Selected
ออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนังนะครับ อย่างเงี้ยผมบอกแล้วว่าลองเปิดจินตนาการของคุณได้เลยครับว่าคุณอยากให้ตัว AI Studio เนี่ยเขาออกเสียงมาเป็นยังไง จะร้องเพลงจะออกเสียงเป็นอันนี้เป็นตัวออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนังเลยอย่างเงี้ย แล้วพอเรากดแท็บมาก็จะเป็นช่อง
Start writing or paste text here to generate speech
Start
Start writing or paste text here to
writing start writing ก็คือเริ่มพิมพ์ or page อะไรนะ
Start writing or paste text here to
อีกแป๊บ หนึ่งครับ or paste text here paste text paste text ก็คือวางตัวอักษรตรงที่นี่ตรงนี้คุณก็พิมพ์ข้อความหรืออะไรได้เลย ผมมีข้อลองที่ผมเล่นอย่างหนึ่งคือเมื่อสัปดาห์ก่อน ผมเจอพี่โจ้เมืองนนท์ลองเขาเรียก prompt ใส่ไปว่าลองให้เขาหัวเราะลองให้เขาทำอารมณ์ต่างๆ ผมก็เลยลองมาลองพิมพ์แบบนี้ไปดูนะครับเมื่อกี้
หรืออยากอย่าช้า เดี๋ยวต้องร้องไห้ วงเล็บเปิดร้องไห้ไม้มาลายแบบนางเอกหอหีบออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้
อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ
เฮ้ยแกมาทำอะไรที่นี่ฟะ
เนี่ยอันนี้คือประโยคธรรมดาเลย แล้วเลื่อนบรรทัดต่อมา
นี่มันถิ่นของวงเล็บเปิดหัวเราะแบบผู้ร้ายวงเล็บปิด
เนี่ยผมใส่ในส่วนของวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปอย่างเช่น
นี่มันถิ่นของ
นี่มันถิ่นของเนี่ยครับ
นี่สิมันถิ่นสีของสี่เจ็ด
แล้วผมก็ใส่
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิดหัวเราะแบบผู้ร้ายวงเล็บปิดสี่เจ็ด
เนี่ยผมจินตนาการไปเลยว่าอยากให้เขาหัวเราะแบบผู้ร้าย เอ๊ะ เห็นพี่โจ้เมืองนนท์ทำก็ เอ้ย ลองมาทำดูนะ หัวเราะแบบผู้ร้าย เราจะหัวเราะแบบพระเอกได้ไหมเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมา
ลายจีวงเล็บเปิดหัวเราะวงเล็บปิด
เดี๋ยว
ยอยักษ์อารอเรือโทรอเรือผู้ ผู หอพึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
บอใบไม้ วงเล็บก้ามปูเปิด
แบบ
วงเล็บก้ามปูไทยวงเล็บเปิดไทยบอใบไม้พอรอ เอปอากอไก่เอกอไก่หอรอลิงอี
พระเอก เกาหลีแล้วกัน ไม่รู้จะได้ไหมนะ
เฮนี่มันถิ่นของวงเล็บเปิดหัวเราะแบบพระเอกเกหลีวงเล็บปิด
เอาเกาหลีเลยไม่ใช่ขออภัยขออภัย
ลายจีวงเล็บปิดบีหอหีกอไก่หอหี
เกาหลีเกาหลี
อาเฮนี่มันถิ่นของวงเล็บเปิดหัวเราะแบบพระเอกเกาหลีวงเล็บปิด
แล้วผมก็ลงไป
ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้
ออกไปสินค้าเดี๋ยวนี้ทำไม
ลายนี้ยอยักษ์ดีเอ
อ๋อ
นี่ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เลยผมพิมพ์ก็น่าจะพิมพ์ถูกแล้วเนี่ยแต่ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ
อย่าช้าเดี๋ยวต้องร้องไห้วงเล็บเปิดร้องไห้ไม้มาลายแบบนางเอกหอหีโทวงเล็บปิดออกไปหรอกนะ
อ้าวเป็น เดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ
นัสีรอกสีไอซีออกสีวงเล็บปิดหอหีโทซีเอกซีเล็บบานังซีเล็
นี่ผมใส่ไปนะครับ
บอใบไม้บานังซีเล็เอกซีเล็เอกบานังไอไม้มาลายร้องซีเล็วงเล็บเปิดซีวงเล็บเปิดรอเรือโท
วงเล็บเปิดเนี่ยครับ
ร้องไอไม้บานังเอกซีเล็หอหีโทวงเล็บปิดซีออ่างออ่างกอไก่ไอไม้มาลายปอปลาหอหีรอเรือออ่าง
เดี๋ยวนะครับผมน่าจะพิมพ์ผิดเลยแล้ว
ออาอย่าช้าเดี๋ยวต้องร้องไห้วงเล็บเปิดอกนักซีเล็
เดี๋ยวนะครับผม
ลายฟีอย่าช้าดิลายอกนักซีเล็ วงเล็บเปิดวงเล็บเปิดลายวงเล็บเปิดลายฟี
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมแก้ใหม่นะอันเนี้ยอย่างเงี้ย
อิงไทยวงเล็บอังกฤษวงเล็บไทยวงเล็บรอโทออไอไม้หอโทแอบอบอใบไม้นอหนูอา
ร้องไห้ แบบ นางเอก
เอออากอไก่เอกออาหอลอลิงอี
เกาหลีเหมือนกันนะ วงเล็บปิด
ร้องไห้แบบนางเอกเกาหลีวงเล็บปิด
ไม่รู้พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะครับ
สเปซอังกฤษวงไทยวงเล็บเปิดออาอากอไก่ไอไม้ปอปลาหอรอปออ่างกอไก่นอ
แล้วผมก็ ออกไป หลอก นะอย่างเงี้ย
หรืออยากจะเสียวกลับไปวงเล็บเปิดทำเสียงเสียวแบบนางเอกเอวีวงเล็บปิด
อันนี้ต้องบอกว่า อยากให้อยู่ในพิจารณญาณนะครับ18บวกนะ <laughs> อันนี้ ให้เขาทำเสียงแบบนางเอก AV ตรงเนี้ย Google ครับ ทำไมพร้อมอย่างนี้คุณยังทำเสียงเลยอันนี้ ฝาก ผู้ปกครองไว้พิจารณาด้วยนะคือ AI มันยังหลอนอยู่ด้วยนะขนาดเราพร้อมอย่างนี้ไปนี่ทำเป็นตัวอย่างว่ามันหลอนอ่ะคือบางอย่างมันควรที่จะมีหรือว่าเขาดูตามอายุของผมคนทำดังนั้นถ้า ผู้ปกครองถ้าเป็นในส่วนของผู้ปกครองที่เป็นคนตาบอดนะอยาก ให้ลูกหลานที่ต่ำกว่าอายุ18ปีใช้ก็อาจจะต้องกรองสิ่งพวกนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเสียงก่อน
เล่น
Ctrl N แล้วก็
บัตทอนรัน คลิกแคปเบิลคอลิเพลย์เพลย์ออดิโอแซมเพิลฟีเนอร์เอ็กซ์คลิแคปเบิล5เพลย์เพลย์ออดิโอเพลย์เพลย์เพลย์ออดิโอแ Sample ได้เมนแลนด์มาร์ค
เปลี่ยนเสียง เป็น อันนี้วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปเรียนรู้กันอีกที เราเคยมีทำสื่อสอน แต่มันจะทำให้ดูว่าการ prompt มันทำได้ มากขึ้นแล้ว
Start writing or เล่นบัตปิดเสียงบัตแสดงส่วน
อ่ะ คือในประโยคนั้นแล้วอยากให้เขาทำอารมณ์อะไรผมใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็อารมณ์ข้างในไว้ให้เขาอย่างเช่น หัวเราะร้องไห้ร้องไห้แบบไหนอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไปตรงนั้นเลย ในระหว่างประโยคที่คุณอยากจะให้ ประโยคก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Run button run prompt
ลอง run ดูนะครับ ลอง run ใหม่ดูซิว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมผมเปลี่ยนทั้งเสียงด้วยนะ ก็ Ctrl N แล้วก็ Shift กับตัว C มาที่ Combo Box ตัว Speaker ตัว Voice นะครับผมก็เปลี่ยนเสียงกันได้อ่ะมาดูซิว่าเขาจะทำออกมาแล้วเป็นยังไงกันนะครับ แต่รู้สึกว่าตอนหลังๆมามันช้าลงนะ คนอาจจะใช้เยอะขึ้นหรือทางGoogle เขาก็มีการเขาเรียกว่า traffic มันเยอะนะ การจราจรติดขัด
เฮ้ แกมาทำอะไรที่นี่ฟะ นี่มันถิ่นของ <laughs> ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้ อย่าช้า เดี๋ยวต้องร้องไห้
If 10
ออกไปหรอกนะ หรืออยากจะเสียวกลับไปล่ะ
อ๋อ นี่เขาไม่ทำแล้วเสียวกลับไปละเนี่ยเขาไม่ทำแล้ว คือเขาบางทีผมว่าเขาก็ต้องเริ่มเรียนรู้เนาะหรือบางอย่างทำไม่ได้ คือแต่ว่าตอนหัวเราะเนี่ย หัวเราะแบบ <laughs> อะไรของเขาเมื่อกี้ คือผมว่าการ prompt หรือการ run ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยเขาอาจจะใส่อารมณ์ได้แต่ละอย่างแตกต่างกัน ก็เอาเป็นว่า ใครที่อยากจะเรียนรู้การใช้งานเบื้องต้นปกตินะครับ
Off
ผม ก็
Desktop in ไทยวง English วง
เข้าเบราว์เซ อร์
M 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 Microsoft A แท็บใหม่
Microsoft Edge หรือ Google Chrome นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
C X แท็บใหม่
ไปที่อยู่เว็บไซต์นะครับ กด Alternate D Control L หรือ F6 หรืออื่นใดนะครับผมอาจจะอย่างของผมเนี่ย ผมเปิดมาเป็นหน้าแท็บเปล่าก็พิมพ์ได้เลย ก็พิมพ์ aistudio.google.com
F I S N T U D I O S G O O G L E U C O M N D for I
เนี่ยครับ A
I S T U D I O .google.com M
เนี่ยครับพิมพ์ทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ Enter ตึ้ง
กำลังโหลดเพจโค
พอเข้ามาแล้วนะครับก็
Google AI Out of Edit
Escape ออกมาถ้าใคร Auto Form Mode เหมือนเดิมเลย
Button
ทบทวนเหมือนเราเดจาวูเลยครับ Control Home Escape Control Home ปุ๊บEscape แล้ว Control Home นะพูดรวมไป แล้วคราวนี้กดลูกศรลงมา
Click clickable Navigation Visit the link stream Visit the link generate media
Link Generate Media ครับ ลูกศรลงมาเจอตัวนี้แล้ว Generate Media Enter ตึ้ง แล้ว Control Home ครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่อมาแล้ว
Button
กดโครงสร้างแบบหัวข้อนะครับ heading กด H Hotel
Clickable main landmark Create generative media heading level
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหรือกดตัว B Bravo ไปที่
Gemini Image Generation
อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ Gemini Image Generation B Bravo ต่อครับ
Gemini Speech Generation Button
Gemini Speech Generation Enter ตึ้งเข้ามาครับผม พอเข้ามาแล้วครับ เราอยากจะใช้ Single Speaker Mode ก็ Ctrl N
Button run settings
แล้วผมก็จะส่วนใหญ่ผมจะใช้ Shift กับตัว B boy ไปโครงสร้างแบบปุ่มครับ
Clickable speaker 2 speaker
Shift B Shift ค้างไว้แล้ว B B boy ไปเรื่อยๆ
Clickable expand clickable multi speaker clickable single speaker audio button
Single Speaker Audio นะครับ โหมดก็คือเป็นผู้พูดแบบคนเดียว เราก็ Enter ได้เลย หลังจากนั้นครับ Control Home ครับ
Button skip
แล้วกดตัว E Echo คุณก็จะเจอ
Clickable main landmark style instruction
Style Instruction เขาเปลี่ยนแปลงใหม่ตรงนี้แยกช่องสไตล์มาให้คุณใช้งานใน Single Speaker Audio เมื่อพิมพ์สไตล์เสร็จภาษาไทยได้เลยนะ คุณอยากให้สไตล์เขาเป็นอารมณ์แบบไหน เป็นแบบเรื่องราวพูดแบบสนุกสนาน พูดแบบตอนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นคิดเอา ผมว่าลองทำเลย เพราะว่าเขาให้สร้างเราสร้างได้เรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าเขาก็คงมีข้อจำกัดเหมือนกันล่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ปึ้งให้แท็บมาที่ช่อง
Start writing or paste text here to generate
Start Writing คุณก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วประโยคไหนด้านที่คุณพิมพ์เสร็จนะ คุณอยากให้มีอารมณ์แบบไหน คุณใช้วงเล็บเปิด
Z
เดี๋ยวนะครับ
Z ไทยวงเล็บเปิดวงเล็บเปิด
แล้วก็พิมพ์ไปอย่างเช่นให้หัวเราะให้ร้องไห้ แล้วก็วงเล็บปิด
วงเล็บปิด
แล้วก็เว้นวรรคนะครับ พิมพ์ประโยคต่อไป ประโยคต่อไปอยากให้อารมณ์เป็นแบบไหนก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดลองดูนะครับผมแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเสียงก็ Ctrl N
Out of E
แล้วกด Shift กับตัว C Charlie
Clickable C fire combo box
จะเจอ C ไฟ R เนี่ยนะครับ แล้วก็ Space Bar เข้าไปเลื่อนลงเปลี่ยนเสียง
Tab Placer ชารัน Placer
หรือเราก็เคยแนะนำวิธีการในส่วนของ Play Sample ให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเสร็จแล้วครับ Escape ออกมาแล้วกด Shift ค้างไว้แล้ว E Echo ไปที่ช่อง
Start writing or paste text
Start Writing or Paste Text เนี่ยครับ แล้วก็กดแท็บมาที่ปุ่ม
Run button run prompt
Run นะครับผมแล้ว Space Bar แล้วรอแป๊บหนึ่งฟังเลยก็เหมือนเดิมครับ ตรงปุ่มเล่นจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดตรงนั้นด้วยตรงเมนูเพิ่มเติมกดเข้าไปดาวน์โหลด หรือเพิ่มความลดความเร็วได้ก็มันเจอการอัปเดตใหม่มาว่า Single Speaker Audio มีการเพิ่มช่องสไตล์ให้คุณใช้งานด้วยแยกมาเลย แต่ว่าก็มาแนะนำ prompt เพิ่มไปอีกว่าลองไป prompt เหล่านี้คุณอาจจะใส่ในส่วนของตามจินตนาการของคุณเลยนะทำเสียงแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่รู้ทำได้ปะนะทำเสียงแบบเข้มๆทำเสียงแบบตลกเงี้ยทำเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ยลองทำดูความเป็นความแบบพูดแบบรู้สึกแบบหม่นหมอง พูดแบบรู้สึกสนุกสนานอย่างเงี้ยลงไปคือลองเปิดจินตนาการของคุณดู ผมเองก็เลยลองมาลองเล่นดูด้วยทั้งร้องไห้ หัวเราะและอื่นใดกับ AI Studio จากทาง Google บริการหมอคอม 1414 พลัสมาชี้เป้าครับ ลองเล่นกันดูนะ ผิดพลาดประการใดไปวันนี้ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม 1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที